สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ UTG UTriedGamer นะครับวันนี้มา Viking Rise กันต่อนะครับ EP 14 หลังจากที่เราคากันไว้นะครับที่บทที่ 21 นะครับ ชัยชนะนะ เหลือ quest ไหนเหลือ quest นะครับอันนี้ทำ quest หมดแล้วยึดครอง 4 หมู่บ้านภายในเขตเมืองนะครับพยากรณ์ 12 ครั้งเรียน 1 skill นะครับ ล่ารางวัล 35 ครั้งครับที่สถานีแลกเปลี่ยนนะครับอัปเกรดศูนย์พยาบาล นะครับ 10 ครั้งนะครับ อัปเกรดคลังเป็นเลเวล 10 นะครับอัปเกรดกำแพงนะครับเลเวล 10 นะครับ ก็เหลือ quest ของการเปิดกล่องนะครับในดินแดนแห่งน้ำ นะครับซึ่งเคยไปแล้วนะเคยไปลองแล้วแต่นะครับไม่ผ่านนะครับ ไปลองแล้วแต่ไม่ผ่านเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว นะครับ สำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับหลังจากที่ ต้องบอกว่า ซ่องสุมกำลังนะซ่องสุมกำลังพลในอาณาจักรของเรานะครับตอนนี้อยู่ที่เลเวล 17 นะครับสำหรับอาณาจักรของUTriedGamerอัพไปนะครับเดี๋ยวเก็บคนนะครับ เดี๋ยวเก็บคนให้พร้อมก่อนนะครับ คือตอนนี้ ไม่ค่อยมีคนมาตีนะครับทำให้ช่วงเนี้ย เวลาจะนะครับ กำแพงยังเป็นเลเวล 17 อยู่นะครับแล้วก็ตัวขอสังเกตการณ์นะครับยังเป็นเลเวล 14 นะครับ โอ้อันนี้สามารถอัปเกรดได้เลยนะ เดี๋ยวผมอัปเกรดหอสังเกตการณ์ไว้ก่อนนะครับ เก็บก่อน อันนี้ก็จะเป็นนะครับการเก็บทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะนะครับไปลุยศึกนะครับที่ดินแดนแห่งหนามกันนะครับ เดี๋ยวฝึกตัวของนะครับทหาร นะครับ เวล 1 กันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับอันนี้ยังเหลือตัวของอิฟทายนะครับที่ยังไม่ขึ้นเลเวล 3นะอยู่ต้องทำการอัปเกรดนะครับ กับศูนย์นะครับ ศูนย์ฝึกเรานะครับนี่สถานศึกษา สำหรับพื้นฐานการทหารนะครับก็จะนะครับ เหลือของตัวของอิฟทายนะครับ 1นะครับซึ่งเราต้องอัปเกรดอันนี้ก่อนนะครับอัปเกรดแล้วก็ตอนนี้ยังขาดตัวของนะครับเหรียญทองนะครับใช้1.7 ล้านนะครับ ใช้1.7 ล้านตอนนี้ผมมีอยู่1 ล้านนอกนั้นครบนะครับ ก็เดี๋ยวส่งนะครับส่งพลพรรคนะครับแม่ทัพของเรานะครับไปตามล่าทอง สำหรับ EP นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก่อนไปเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปลุยกันนะครับ โอ้เขามีการอัญเชิญนะครับอันนี้มีการอัปเกรดใหม่มาด้วยนะสำหรับฤดูกาลอัญเชิญนะครับฮีโร่และสัตว์พาหนะ นะครับ แล้วก็มีการอัญเชิญชิ้นส่วนด้วยนะครับน่าจะไว้ใช้สำหรับการตกแต่งนะครับ ฮีโร่ไป บึก เอ้ย โอลีน่านะครับโอลีน่าเราได้มาแล้วสินะครับ อันนี้ก็เก็บเป็นชิ้นส่วนครับเอาไว้สะสมได้ อุ้ย การ์ดใหม่ Go Morning Note นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการรวบรวมทองของกองกำลังที่ใช้ขึ้น ได้ทองมากขึ้นนะครับสำหรับการ์ด Go Morning Note นะครับใหม่ Go Mining นะครับ Go Mining Note Level 1นะครับอันนี้เราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับสามารถใช้ตัวของนี่นะครับอัปเกรด skill นี่นะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรด skill ได้นะครับ ถ้าเป็นเลเวล5นี่ก็น่าจะได้เปอร์เซ็นต์ในการเก็บสะสมทองมากขึ้นนะครับเมื่อเรานะครับ ออกไปหาข้างนอกไปพยากรณ์ ตัวของพยากรณ์นี่เขาจะไม่มีทองให้เรานะครับเขามีแค่ตัวของทรัพยากรหลักๆนะครับเขามีไม้หินนะครับแล้วก็เนื้อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนไม้หินแล้วก็เนื้อ ผมว่าไม้ดีกว่านะครับ ถ้าไม้ก็จะเป็นนี่ครับนี่อันนี้นะกับอันนี้ไป ตอนนี้ตัวของเทพธิดาพยากรณ์นะครับตันอยู่ที่ 6,400 นะครับ ยังไม่ได้มีการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับยังเป็นการต่อวันนี้สามารถพยากรณ์ได้6ครั้งนะครับครั้งละ 1,000 นะครับ ก็ถือว่า เวลาที่ทรัพยากรนะครับ ส่วนไหนขาดเนี่ยก็จะนะครับใช้บริการของเทพธิดาพยากรณ์นะครับ ทำให้แบบ ยังไม่ต้องไปรอแม่ทัพเราออกไปฟาร์มนะครับเรียกใช้ก่อนได้ ถือว่าคามาค่อนข้างนานนะครับเพราะตอนหลังมานี่ต้องบอกว่าโดนตีเมืองทุกวี่ทุกวันนะ แทบร้องผมนี่แทบร้อง นะครับ แทบร้อง ขออนุญาตเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บทรัพยากรก่อนนะครับเดี๋ยวส่งพลพรรคนะครับ ไปเก็บทรัพยากร แม่นะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ทรัพยากรนะครับหลักๆภายในอาณาจักรของเรานะครับอันนี้ ยังสามารถหาได้ทุกวันนะครับเข้ามากดนะครับดูได้นะครับ ที่การรายงานกิจกรรมเหมืองนะครับ พ่อค้าหน้าเลือดนี่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะผมไม่ค่อยได้เอาอะไรไปแลกเปลี่ยนกับพ่อค้าหน้าเลือดเท่าไหร่นะครับ แพงเกิน นะครับ หาเอ็กดีกว่านะครับ แลดูแบบไม่ค่อยจำเป็นอะนะครับ โอ้เขามีแจกอะไรเพียบพรั่บไปหมดเลยนะผมว่า เผลอๆ เราจะได้ทอง ครบหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องดูกันนะ นี่ก็ ทางตัวของเกมนี้เขาก็มีแจกนะครับ แจกเรื่อยๆนะครับ มีรางวัลอัปเกรดแต่ไม่มีทองเห็นไหมส่วนมากจะมีเป็นเนื้อกับไม้นะครับ เป็นเนื้อกับไม้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะไป เน้น TikTok นะครับ ผมดูก่อน ก็จะมีแบบ ของแปลกๆอ่ะ น่าสนใจนะอันนี้นะครับ เฮ้ยยังไงทอง 50,000 แต่เราขาดอีก 700,000 นะครับยังไม่พอ นะครับยังไม่พอโอ้ เขาส่งอะไรมาให้ผมเยอะแยะเลยเนี่ย มีข่าว TikTok มีอะไรนะครับเนี่ย พยายามให้เราไปติดตาม TikTok อยู่นะครับน่าจะเป็นการแบบโปรโมท นะครับ มีการฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลานะครับในส่วนนี้สักครู่หนึ่งก่อน ก็ฝากสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับที่ยังติดตามช่อง UTriedGamer อยู่นะครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่นะจ๊ะนะครับแล้วก็ตัวของเกม Viking Rise ก็ยังเล่นอยู่นะครับ แต่ก็บางทีก็เข้ามาต้องบอกว่า นะครับ ลบจุดหมายให้หมดนะครับ บางทีก็แบบกดเข้ามาแล้วก็เข้ามาฟาร์มของครับ เพราะยังไงวันนี้สิ่งที่ผมต้องการนี่คือการอัปเกรดนะครับอิฟไทนะครับ ให้ขึ้นทหารเลเวล3ก่อนนะครับตอนนี้ขาดอยู่อีก 400,000 นะครับ ไม่เยอะแล้ว เมื่อเราเก็บของณวันนี้นะครับอีกไม่กี่วันนี้น่าจะนะครับ มีการอัปเกรด พื้นฐานการทหารนะครับอันนี้นะครับเห็นไหม ใช้เนื้อนะครับ 600,000 นะครับ ไม้ 500,000 นะครับแล้วก็หิน 1,200,000 นะครับ แต่ใช้ทองเยอะหน่อยครับใช้ทอง 1,700,000 นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการวิจัยนะครับ3วัน1ชั่วโมง39นาที28วินาทีแบบละเอียดยิบยิบนะครับละเอียดยิบยิบ <laughs> แล้วก็ถ้าเราวิจัยไปแล้วเนี่ยเราไปใช้ตัวของนะครับเร่งตัวเร่งเวลาได้ซึ่งผมนี้ตัวเร่งเวลานี้เหลือเพียบ เหลือเพียบจริงๆนะครับ เหลือเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น quest ประจำวันนะครับการใช้ item แล้วก็การใช้นะครับวิจัยทรัพยากรนะครับอันนี้ก็ได้เพิ่มของเพิ่มขึ้นนะครับ มีเกี่ยวกับทองนะที่เราสามารถรับได้ฟรีนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวนี้เขามีโล่ด้วย นะครับมีโล่สัญลักษณ์ให้นะครับ อ่ะบทที่ 21 นะครับ เปิดกล่องในดินแดนนามนะครับ สำหรับ EP นี้นะ EP ที่ 14 นะครับไปลุยกัน นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือนี่ข้ามสะพานมาเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนี่ครับนี่อาณาจักรเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องส่งที่เรามาทำสะพานแล้วเราก็มาตีช่วงนี้แล้วแต่วันนั้นตีไม่ผ่านนะครับ ตีไม่ผ่านเราก็นี่เราต้องมาฆ่าตัวนี้ ผมว่าตอนนี้เราน่าจะ พร้อมไหมเพื่อนๆว่าผมพร้อมไหม ถ้าผมว่าผมน่าจะพร้อมแล้วนะเพราะตอนนี้สำหรับนะครับ3ค่ายเนี่ยนะครับ ตัวพิกเกอร์นะครับ Archer นะครับ Archer แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเลเวล3นะ3เผ่านะครับ3เหล่านะครับ แล้วก็ยังเหลือแค่เลเวล2เหล่าเดียว ก็น่าจะพอสู้ได้แหละนะครับตัวของแม่ทัพเราก็ไม่ใช่ ขี้ริ้วเคเลยไปดิ เดี๋ยวเลือก อันนี้คือดีที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะมีใครดีกว่านี้ไหมอ๋อ ตอนนี้เลเวลหลักนี้น่าจะ อันนี้24แล้วนะอันนี้น่าไปไกลแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องบอกแม่ทัพกรอบทองนี่ผมนี่มีค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องบอกว่าขนไปนี่นะน่าจะแบบเต็มอัตราศึกนะตอนนี้ มีฮีโร่อยู่ประมาณ 20,000 ครับน่าจะสู้ได้อยู่18วิไป มาทางเรือด้วยนะแฟบ มาแล้วสู้ได้ไหมอ้าว บักเข้าไป อุ้ย อุ้ยอุ้ยเราโดนหนักนะ เฮ้ยแต่แข็งแกร่งอยู่ เราโอ้โหโดนหนักเหมือนกันนะ
There's no escape.
มาดิ
Relish the kill.
โอ้ยเราดิเกือบโอ้ยเจ็บเจ็บ
Killing spree!
One more victory to remember.
แล้วเขาก็รีบกลับเรายังไม่ได้เปิดกล่องเลย ขออนุญาตดูก่อนนะครับได้จดหมายครับอันนี้ สูญเสียกำลังพลนิดหน่อยนะมีการบาดเจ็บสาหัส196นะครับสูญเสียไป560นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ค่อยทำใหม่ พอเราตีแล้วฝั่งนี้เราก็น่าจะนะครับเข้ามายึดครองได้แล้วนะครับ เฮ้ยนี่ไง มา เนี่ย นี่ไงเปิดกล่อง อู้ได้เพชรครับ อันนี้ได้อะไรไม่รู้นะ Oracle นะครับ Oracle อันนี้เอาไว้น่าจะเอาไว้นะครับ ใช้กับตัวของ แท่นบูชานะ อัญเชิญ skill นะครับ นี่ฝั่งนี้ยังปิดโอ้ฝั่งนี้เพียบเลยอะ จริงมาตีฝั่งนี้ได้อีกนะผมว่าน่าจะพอตีได้อยู่นะ ขออนุญาตก่อนนะครับ สำหรับบทที่21นะครับภารกิจแห่งชัยชนะนะตอนนี้เราเปิดกล่องในดินแดนแห่งหนามนะครับข้ามแล้ว ฟาบเข้าไป เฮ้ย มีโอกาสที่วันนี้เราจะได้อัปเกรดนะครับ ถ้าเราถึง1,700,000นะ ทองเนี่ย
The scout found a dragon's lair ahead, and some of our men are kept there.
หน่วยสอดแนมของเราค้นพบ รังมังกรข้างหน้าคนของเราถูกจับเป็นเชลยในนั้น
Nothing can stop the Vikings, not even dragons.
ไอ วอลนะครับ ไม่มีสิ่งไหนสามารถหยุดไวกิ้งผู้ยิ่งใหญ่ได้แม้แต่มังกร ใช่ไหม เราไม่กลัวใครอยู่แล้ว สำหรับบทที่22นะครับไม่อาจหยุดยั้งนะครับไม่มีสิ่งใดสามารถเอาชนะไวกิ้งผู้ยิ่งใหญ่ได้นะครับแม้แต่มังกรนะครับ มีการอัปเกรดถงแม่ทัพขออภัยนะแม่ทัพเลเวล11นะครับอัปเกรดค่าย อันนี้เราอัปเกรดไปแล้ว เหลือก็ติด quest อะไรอ่ะ ทำลายถิ่นมังกรนะครับกำจัดผู้พิทักษ์มังกรนะครับเปิดกล่องสมบัติในถิ่นมังกรแล้วก็ยึดเอ้ยเขตนี้หมดเลยนี่บทที่22อาลองนะครับ อันนี้ต้องลองก่อนนะครับ โอ้แต่เป็นโอ้โหที3เหรอ น่าคิดน่าคิดเพราะตอนนี้ ผมดูก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องรักษาก่อนนะครับเพราะตอนนี้ แต่ใช้ไม่เยอะนะ ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ แต่กลัวว่าถ้าเรานะครับ อาจจะต้องแบบรวบรวมกำลังพลอีกสักเล็กน้อยนะครับอีกสักเล็กน้อยเพื่อที่จะไปบุกนะครับสำหรับ บทที่22ต่อไปนะครับไม่อาจหยุดยั้งนะครับ ตอนนี้หลักๆเนี่ยคือผมอัปเกรดไป เกินไปหมดแล้วนะครับ มีการอัปเกรดแล้วก็มีการอัญเชิญนะครับโถวาฮัลล่าไปหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวช่วงถิ่นมังกรการกำจัดมังกรนะครับอาจจะต้องรอนะครับ ผมว่ารอ อัปเกรดนะครับ นี่สถานศึกษานะเดี๋ยวไปดูก่อนตอนนี้มีอยู่ 1.5 ล้านแล้ว 1.5 ล้านนะครับตอนนี้ ขาดอีก 200,000 เอง อ่ะ เพราะวันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบที่น่าพอใจที่สามารถเข้ามาตีได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเก็บที่ก่อนนะครับ การสำรวจ อันนี้ก็สำรวจได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ไม่มีอะไรทำนะผมก็เข้ามาสำรวจเหมือนกันนะครับ เก็บนู้นเก็บนี่นะครับเก็บนู้นเก็บนี่ แล้วก็ใช้ตัวของผลตอบแทนสูงสุดนะครับในการออกเดินทาง นะครับไปครั้งนะครับไปครั้งหนึ่งจะได้คุ้มค่านะครับกับการเดินทาง จะหาก่อนว่ามีแบบ อะไรน้อยๆนะครับอะไรน้อยๆ ว้าว นี่เอาตัวของ Epic นะครับสีม่วงๆนี่นะ สวยงาม อันนี้คือภารกิจที่เราสามารถส่งได้แล้วนะครับ เขามีให้เราส่งทั้งหมดนะผมจะไม่ค่อยส่งทั้งหมดนะครับ ค่อยๆแบบไล่ดูทีละนะครับ ทีละอันนะครับแล้วก็เก็บไปนะครับเพราะบางอันนี้เรานะครับก่อนที่เราจะส่งนี้เรายังสามารถทำภารกิจนะครับอย่างเนี่ย คือถ้าเราส่งหมดเลยเนี่ยคือเขาจะส่งให้เราเลยแต่ถ้าเราแบบกดมาดูก่อนแล้วก็ทำภารกิจไปด้วยเนี่ยเราเหมือนถึงหมายความว่าเราจะเก็บนะครับตัวไหเนี่ยเพิ่มนะครับแล้วก็ที่มีเนี่ยเราก็ยังส่งไปได้นะครับ มันก็จะผ่านนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นนี่หมดแล้ว ก้อนนะครับก้อน ทั้ง4ที่เลยนะครับ กับการรับคอมมิชชั่นตอนนี้คอมมิชชั่นนะครับเป็นเลเวล21นะครับ ก็น่าจะเก็บไปเรื่อยๆนะเก็บไปเรื่อยๆสำหรับการ นะครับ คอมมิชชั่น ผมขออนุญาตไปดูโรงตีเหล็กสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้มีของอะไรแบบ ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้เอาอะไรมาแปลงนะสำหรับโรงตีเหล็กนะครับ ได้มาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เอาอะไรไปแปลง สำหรับ quest นะครับ quest ประจำวัน เดี๋ยวเราไปหาทองกันดีกว่านะครับเดี๋ยวส่งนะครับหลังจากที่ เดี๋ยวดันสุดเลยนะ ตอนนี้เลเวลนะครับ สำหรับการส่ง porter นะครับ ไป นะครับ ฟาร์มนะครับฟาร์มทรัพยากรทั้งหมดนะครับ รอบนี้ต้องเป็นเหมืองทองเท่านั้นนะครับเพื่อเก็บ ไปอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าห่างไหมนะครับ แต่รู้สึกว่า โหคนน้อยนะ ไม่รู้ว่าจะเก็บได้เท่าไหร่นะครับ มันก็ที่เดียวกันนะทำไมเขาไม่ให้เราไปที่อื่น ผมต้องเลื่อนดูเหมืองทองเองแหละ ไม่ค่อยมีนะ วันนี้ไง เลเวล2 90,000เหรอโอเคอยู่ 95,000นะครับ แต่ละที่นี่แบบ ไม่ได้เยอะแบบหลักแสนนะสำหรับเหมืองทองนะครับ ตอนนี้น่าจะส่งได้4ทีมนะครับ4ทีม ตอนนี้เป็นถ้าเป็นเลเวล2นี่ 95,000หมดเลยนะครับ แต่คนน้อยแล้วเห็นไหม อ่ะ ตอนนี้เราจะส่งได้ทั้งหมด4ทีมนะครับในการตามล่านะครับ แล้วก็ สำหรับ EP หน้านี้ผมน่าจะมานะครับมาอัปเกรดนะครับเกี่ยวกับ เมืองของเรานะครับตอนนี้ แต้มสังหารนะครับแต้มไม้1,300,000นะครับแต้มสังหาร 150,000นะครับ แล้วก็ยังไม่มีเผ่านะครับสำหรับ เมืองUTriedGamerนะครับมีคนชวนอีกแล้ว ครับโอ้ เดี๋ยวขออนุญาตปฏิเสธไปก่อนนะครับช่วงนี้เรายังแบบไม่เข้ากับใครนะ เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นการอัปเกรดโถงแล้วนะครับ อันนี้ก็ ขึ้นจาก17เป็น18นี่ก็เก็บทรัพยากรแต่ตอนนี้ต้อง ขออนุญาตอัปเกรดสถานศึกษาไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัวของนะครับ ขาดอีกหน่อยเดียวเองนะครับ3วันพอวิจัยตัวนี้เสร็จเนี่ยเราก็ทำทหารเป็นเลเวล3ทั้งหมดเนี่ยผมว่าน่าจะไปตีนะครับสำหรับบทที่22ได้นะครับ ตอนนี้บทที่21ชัยชนะ เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับUTriedGamerนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับยังตามต่อกันได้ สำหรับ Viking Rise นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ